คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงได้รู้ แต่ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละจึงรู้ เมื่อหยุดคิดได้จะเห็นธรรม อุบายในการหยุดคิด วันหนึ่งมีคนนำคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ มาถามท่านไหว้ทวนน้ำ ว่าโยม หลวงปู่ดูลย์ท่านสอนว่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงได้รู้ แต่ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละจึงรู้ หมายความว่าอย่างไรคะ ไหว้ทวนน้ำ คำว่ารู้ที่หลวงปู่ดูลย์พูด ในที่นี้ ตรงกับคำว่าว่าง ให้ใช้คำว่าว่างแทนค่าลงไป โยม พอแทนค่าลงไปแล้ว จะได้ประโยคว่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่ว่าง ต่อเมื่อหยุดคิดจึงว่าง แต่ต้องอาศัยความคิดนั่นแหละจึงว่าง ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ การหยุดคิด บางครั้งต้องอาศัยความคิด จะเรียกว่าข้อคิดเพื่อหยุดคิด มันคือการใช้ความคิด เพื่อพิจารณาให้เห็นทุกข์เห็นโทษ หรือให้เห็นความจริงของเรื่องนั้น โยม ยังไงบ้าง การพิจารณาให้เห็นทุกข์เห็นโทษ เช่นถ้าโยมรู้ว่ายาขวดนี้เป็นยาพิษ โยมจะกินไหม โยมตอบไม่กินครับ ทำไมถึงไม่กิน โยม ก็รู้ว่ากินแล้วตาย ผมก็จึงไม่กิน และนี่ก็เท่ากับโยม หยุดคิดเรื่องกินยาพิษขวดนี้ได้แล้ว ความคิดที่โยมจะหยิบยาขวดนี้มากิน จะดับไปจากหัวโยมเลย การที่ความคิดในการไปกินยาขวดนี้ดับไป เพราะโยมใช้ความคิดพิจารณา ว่ามันจนเห็นทุกข์เห็นโทษของมันอย่างแท้จริงแล้ว โยมถึงไม่กิน และหยุดคิดในเรื่องใดได้ก็จะว่างจากเรื่องนั้น ตอนนี้โยมว่างจากการหยิบยาขวดนี้มากินแล้วสิ ที่ว่าง ก็เพราะโยมหมดสิ้นความคิดที่จะกระทำ เห็นไหม ว่าการทำให้ไม่คิดหรือหยุดคิดนั้นบางที ก็ต้องอาศัยความคิดพิจารณาให้เห็นทุกข์เห็นโทษ แล้วจะเกิดการหยุดคิดตามมา การหยุดคิดนี่แหละคือสติ สติกับการหยุดคิดมีความหมายเดียวกัน ใช้แทนค่ากันได้ ตอนนี้โยมมีสติในเรื่องของการไม่หยิบขวดยานี้มากินตลอดไป ถามว่าเมื่อโยมรู้แล้ว ว่ามันคือยาพิษ โยมก็ยังจะมานั่งบริกรรมไหม ว่าฉันต้องไม่หยิบยาขวดนี้มากิน โยมตอบว่าไม่ต้องมานั่งกำหนดบริกรรม ว่าจะไม่กินมันแล้วค่ะ ใช่แล้วโยม เพราะโยมรู้แล้วไง ว่าโยมเห็นทุกข์เห็นโทษของมันแล้ว รู้ความจริงของมัน เรื่องนี้มันก็จึงถูกตัดทิ้งไป ติดตั้งเป็นสติในตัวโยมตลอดไปแล้วว่า จะไม่หยิบขวดยานี้มากินอีก เรื่องใดก็ตามที่เป็นสติถาวรตลอดไปแล้ว ก็จบไปเลย ในเรื่องนั้น หมดสิ้นความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นตลอดไป ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้า ท่านก็ทรงใช้วิธีนี้ ในการติดตั้งสติ หรือการหยุดคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้แก่สาวกของท่าน ท่านจะดูว่าคนไหนยังต้องแก้ไขตรงไหน ท่านก็จะให้ไป ข้อคิดเพื่อหยุดคิด เพื่อทำให้เขามีสติในเรื่องนั้นๆ ท่านจะติดตั้งสติ หรือการหยุดคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆจนสมบูรณ์ ยิ่งหยุดคิดหรือติดตั้งสติในเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้มากเท่าไหร่ จิตก็ว่างมากขึ้นเท่านั้น ทำให้ปราศจากความคิดความวิตกกังวล ความวุ่นวายจากสิ่งต่างๆ มันก็กลับมาสู่ความว่างไปเรื่อยนั่นเอง สังเกตสิ เวลาท่านสอน ท่านไม่ได้สอนอะไรมากเลย ไม่มีวิธีปฏิบัติอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวาย เหมือนที่ยุคหลังประดิษฐ์ประดอยกันขึ้นมา ท่านแค่คอยจับผิด คอยขนาบสาวกของท่าน ให้หยุดคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เหมือนช่างปั้นหม้อ ที่คอยปั้นหม้อใบหนึ่งขึ้นมา ให้เป็นหม้อที่สมบูรณ์ โยมตอบว่าดูมันง่ายมากเลยนะคะ เป็นวิธีการที่ดูไม่มีอภินิหารอะไรเลย ไม่ต้องใช้ฤทธิ์อะไรเลย โยมการภาวนาจริงๆแล้ว ถ้าโยมจับหลักได้นะเป็นเรื่องง่ายมาก มันไม่มีหลักการอะไรที่ยุ่งยากเลย ไม่จำเป็นต้องได้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้ด้วย แต่ต้องใช้การพิจารณา หาข้อเสียของตนเองให้มากที่สุด ให้พิจารณาว่าตอนนี้ เรากำลังบ้ากับสิ่งใดอยู่ เรายึด เราหลงสิ่งใดอยู่ เมื่อเห็นข้อเสียของตนเองแล้ว จึงลงมือแก้ไขปรับปรุง ข้อเสียของตนเอง จนหยุดคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ใหม่ๆต้องใช้ความอดทน ต้องฝืนใจตัวเองบ้าง แต่พอผ่านจุดนั้นไปได้แล้ว โยมจะได้ความเคยชินใหม่ในการหยุดคิดมา ตัวอย่างเช่น ตอนแรก โยมก็กินข้าวสามมื้อ โยมก็ลองฝืนใจไม่กินมื้อเย็น ค่อยๆปรับลดปริมาณมื้อมา มื้อนี้เกินจำเป็นนะ มื้อนี้แม้ไม่กินร่างกายก็อยู่ได้ ใหม่ๆก็จะหิวหน่อย สักพักร่างกายจะปรับได้ ต่อไปความคิดเรื่องกินเกินจำเป็นจะลดลงดับลง จากที่เมื่อก่อนจิตไม่ว่าง เพราะคิดว่ามื้อเย็นจะกินอะไรดี พอหยุดกินมื้อเย็นได้ ความว่างในส่วนนี้ก็กลับมา เพราะมันหยุดคิด ในเรื่องของการแสวงหาในการกินมื้อเย็นแล้ว ให้เริ่มแก้ไข จากเรื่องกินกิเลสจับหยาบไปก่อน เป็นการตีกรอบให้ตัวเอง จำกัดกรอบความคิดที่เกินจำเป็น แก่การดำรงชีวิตอยู่ แต่วิธีการติดตั้งสติหรือการหยุดคิดได้เร็วที่สุด โยมต้องหาครูบาอาจารย์ ที่ท่านสามารถ มาจับผิดโยมได้ กิเลสจับหยาบโยมอาจจะแก้ไขเองได้ แต่กิเลสขั้นละเอียด โยมต้องอาศัยครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้ที่แท้จริง เพราะลำพังกำลังของโยมเอง จะแก้กิเลสตัวละเอียดไม่ได้ ต้องใช้ความละเอียดของครูบาอาจารย์ในการจับผิด เว้นเสียแต่โยมจะเป็นพระพุทธเจ้า หรือปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด ได้โดยไม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ที่พระอาจารย์บอกว่าให้เริ่มจากเรื่องหยาบๆก่อน เรื่องหยาบๆที่ว่านี้ เช่นอะไรบ้างคะ โยมก็ลองใช้เรื่องศีลห้าศีลแปด มาเป็นแนวทางในการตีกรอบกิเลสตัวเองดูก็ได้ อย่างศีลห้านั้น เป็นแนวทางการหยุดคิด ที่จะไปก่อกรรมจากการเบียดเบียนผู้อื่น และในเรื่องนี้ ให้โยมเข้าใจถูกโทษของมัน ว่าถ้าโยมทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนั้น วิบากกรรม จะตกได้แก่โยมทั้งสิ้นในภายภาคหน้า อย่างเรื่องฆ่าสัตว์นี่ ถ้าโยมเห็นโทษของการกระทำดังกล่าวแล้ว กลัวบาปให้มาก มันจะหยุดคิดในเรื่องของการฆ่าสัตว์ไปเลย ต่อไปไม่ว่าเห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยแค่ไหน ความคิดที่จะฆ่ามัน ก็จะไม่มีอีกเลย มันก็หยุดคิดได้อีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปก็พิจารณาเพื่อหยุดคิดในเรื่องอื่นต่อไป ส่วนศีลแปดนั้นเป็นแนวทางในการหยุดคิด ที่จะสนองกิเลสส่วนเกินในการดำรงชีวิต สิ่งข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด หรือข้อสามที่เพิ่มเติม เป็นอภัมมจริยา เป็นเรื่องที่ถึงว่า แม้ไม่ทำร่างกายก็อยู่ได้ อย่างเรื่องบ้าแต่งตัวที่เกินจำเป็น ก็ลองพิจารณาดูซิ ว่าทุกวันนี้ เราแต่งตัวโชว์คนอื่นมันได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเสื้อสีใหม่ ดีไซน์ใหม่ออกมา ก็ต้องตามซื้อมันไม่จบไม่สิ้น ฟุ่มเฟือย วุ่นวาย พิจารณาข้อเสียของมันให้มาก พอหยุดคิดเรื่องบ้าแต่งตัวได้ต่อไป ไม่ว่าเห็นเสื้อใหม่สวยแค่ไหน สีนี้ยังไม่มี เราก็จะไม่มีความคิดไปสนใจ หรือไปซื้อมันแล้ว มันไม่มีค่า มันไม่มีความหมายต่อเราอีกต่อไป ความคิดเรื่องบ้าแต่งตัวก็ดับไปอีกหนึ่งเรื่อง เราก็เช็คบิลความคิดไปได้อีกเรื่อง ให้เช็คบิลความคิดให้ขาดไปทีละเรื่อง เจตนารมณ์ของศีลห้า ศีลแปด ก็มุ่งหวังให้เพื่อ ให้คนเกิดการหยุดคิดในเรื่องต่างๆ สำหรับคนที่ยังอยู่ทางโลก และไม่มีครูบาอาจารย์เอาแค่แก้พฤติกรรมของตัวเอง ให้อยู่ในแนวของศีลห้า ศีลแปด ได้อย่างสมบูรณ์ นี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว โยมลองคิดดูว่ามีสักกี่คนที่ทำได้ ยังไม่ต้องไปมองถึงขั้นสูง แค่ปรับเบสิกพื้นฐานในการละกิเลสหยาบๆแค่นี้ เอาให้ได้ก่อน ถ้ากิเลสหยาบๆแค่นี้ยังละไม่ได้ โยมก็ไม่มีทางยกระดับจิตขั้นสูง เพราะจิตมันจะไม่มีกำลังในการเกิดปัญญา ในการดันกิเลสตัวละเอียดให้หลุดไป โยมตอบว่า เหมือนง่าย แต่ยากเจ้าค่ะ หลวงพ่อก็ตอบไป ไม่ใหม่ต้องฝืนทุกคนแหละ แต่ถ้าโยมกล้าหักดิบกับความคิด โยมจะไปได้เร็ว ถ้าโยมทำได้ จิตมันจะเบาโล่งสบาย สงบไม่วุ่นวาย ไม่ดิ้นรน กวัดแกว่ง มันจะไม่ค่อยเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมา ถ้ามีอารมณ์ขึ้นมาก็จะดับลงได้เร็ว เพราะกิเลสตัวหยาบมันถูกขจัดออกไปเรื่อยๆ จิตจะมีกำลังของมันเอง การเพิ่มกำลังให้แก่จิตในการเกิดปัญญา ในการดันกิเลสให้หลุดนั้น มีที่มาจากการละกิเลส ก็ขอให้โยมจับหลักนี้ไว้ให้ดี ยิ่งละกิเลสได้มากเท่าใด จิตก็ยิ่งยกระดับมากเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับกำลังฌาน การทำฌานได้สูงเป็นคนละเรื่องกับการยกระดับจิต ดังนั้นอย่าดูว่าใครนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเก่ง ให้ดูว่าใครหยุดบ้า หยุดยึด หยุดหลง หยุดดิ้นรน หยุดแสวงหาได้มากกว่ากัน ที่ต้องพูดตรงนี้เพราะคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันเยอะ เขาไปเข้าใจว่าการนั่งสมาธิเดินจงกรม คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ เลยพากันไปนั่งสมาธิเดินจงกรม แต่กลับไม่ยอมละกิเลส ไม่ปรับปรุงแก้ไขข้อเสียของตนเอง ทุกวันนี้คนเลยนั่งสมาธิแบบฌาน แต่โลภโกรธหลง อยู่ครบเหมือนเดิม มันยังไม่ถูกถอดถอนออกยังไม่หยุดคิด แค่ถูกกดความคิดไว้เท่านั้นเอง ขอให้จับหลักให้ดีว่า การยกระดับจิตขึ้นอยู่กับการปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ให้เลิกบ้า เลิกยึด เลิกหลง กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ ละกิเลสหรือหยุดคิดได้มากเท่าใด จิตก็จะยกระดับได้มากเท่านั้น ให้วัดกันตรงนี้ อย่าเอาการนั่งสมาธิหรือการเดินจงกรมมาใช้เป็นตัววัด ในการยกระดับจิต เพราะมันเป็นเพียงเครื่องกดอารมณ์ของผู้ปล่อยวางไม่ได้เท่านั้น โยมพูดต่อไป ขอพระอาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อก็บอกว่าสมมตินะสมมติตัวละครเป็นโยมกับฉันก็แล้วกัน ฉันพิจารณาทุกโทษของการกินที่เกินจำเป็น จนฉันเห็นโทษของมันแล้ว หลังจากนั้นก็เลยกินข้าวเพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เช่นอาจจะกินมื้อแค่มื้อเดียว ส่วนโยมก็ยังกินข้าวหลายมื้ออยู่ดี โยมก็หวังจะกินข้าวมื้อเดียวบ้าง แต่ยังไม่ปล่อยวางความคิดในเรื่องนี้ไปไม่ได้ พอโยมหิว โยมก็เลยต้องนั่งสมาธิ เพื่อกดอารมณ์กดเวทนาความหิวไว้ กดไปกดมาจนนิ่งได้ฌาน ถามว่าคนไหนคือคนที่หยุดคิดในเรื่องกินที่เกินจำเป็นได้ โยมก็ตอบว่าพระอาจารย์เจ้าค่ะ หลวงพ่อก็ตอบว่าใช่ เพราะความคิดในเรื่องของการกินที่เกินจำเป็น มันดับไปแล้ว มันถูกเช็คบินไป มื้อต่อไปไม่ว่าเห็นอาหารน่ากินแค่ไหน มีประโยชน์แค่ไหนก็จะไม่กินอีกต่อไป ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น แต่โยมยังหยุดคิดไม่ได้เลยต้องนั่งสมาธิกดอารมณ์ กดเวทนาไว้ กดจนนิ่งได้ฌาน แต่ฌานไม่ใช่ตัววัดผลของการยกระดับจิต การยกระดับจิตมันวัดกันที่ใครหยุดคิดในเรื่องต่างๆได้มากกว่ากัน คนที่หยุดคิดในเรื่องใดได้ ก็คือคนที่ปล่อยวางในเรื่องนั้นได้แล้ว ละกิเลสสลักความคิดในเรื่องนั้นได้แล้ว เขาไม่จำเป็นต้องใช้สมถะมากดอารมณ์อีกต่อไป แต่สำหรับผู้ที่หยุดคิดไม่ได้ก็เลย ต้องใช้สมถะมากดอารมณ์สมถะ เป็นเพียงการหยุดคิดเพียงชั่วคราว แต่เรื่องนั้นยังไม่ถูกถอดถอนออก หรือยังไม่สามารถหยุดคิดอย่างถาวรได้นั่นเอง การนั่งสมาธิหรือการเดินจงกรมนั้น ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ แต่เป็นแค่เครื่องอยู่ เพื่อกดอารมณ์กดความคิดไว้เท่านั้น ที่ต้องกดก็เพราะยังหยุดคิดไม่ได้ การหยุดคิดต่างหากที่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริง ซึ่งบางครั้งก็ต้องใช้ความคิดในการพิจารณาหาทุกข์หาโทษ เพื่อมาหยุดคิดเหมือนกัน พอหยุดคิดในเรื่องใดได้ ก็ว่างจากเรื่องนั้น หยุดคิดได้หมดก็จบกัน นี่แหละคือการภาวนา คือการทิ้งสิ่งที่ยึดที่อยากที่หลง ปรับปรุงแก้ไขข้อเสียของตัวเองไปเรื่อยๆ จนความคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ดับลง ดับลง คงเหลือเพียงแค่ความคิด ในการกระทำสิ่งต่างๆเท่าที่จำเป็น แก่การดำรงชีวิตอยู่ได้เท่านั้น ในแต่ละวันให้ใช้ความคิดต่อสิ่งต่างๆ ต่อเรื่องต่างๆให้น้อยที่สุด ซึ่งถ้าอยู่ทางโลกจะทำยาก เพราะภาระหน้าที่หลายอย่างมันบีบบังคับให้หยุดคิดในเรื่องต่างๆไม่ได้ ถ้าออกจากสังคมได้ การออกมาบวชจะเอื้อต่อการหยุดคิดได้มากกว่า เพราะภาระหน้าที่ต่างๆทางโลกมันไม่มี เท่ากับว่าเราก็ไม่มีการใช้ความคิดกับเรื่องนั้นๆไปโดยอัตโนมัติ ทีนี้เมื่อถึงเวลาจิตลงล็อก หลังจากที่หยุดคิดในเรื่องนั้น เรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเกิดปัญญา มีกำลังในการดันกิเลสตัวหยาบ ตัวละเอียด ให้หลุดออกกลายเป็นการบรรลุธรรมขึ้นมาได้